วันนี้เฟิร์สพาแฝดมาเที่ยวเล่นที่บ้าน Are you ready? สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์สชอบเจ๊หวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ต้องจับล็อกแขนดูดิเห็นปะไม่เป็นไรลูกเล่นเลยวันนี้มีพี่ฟิกกับพี่หนาวคอยดูแลอยู่ ห้องของเล่นเล่นเลยแฝดฟังพี่จ๋าก่อน เล่นได้แต่ต้องเก็บโอ๊ะ
ว้าว
เล่นได้แต่ต้องเก็บด้วยนะ โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคเอาไปไล่กับพี่สิงห์สอนพี่ๆเขาให้เก็บด้วยนะเขาจะได้เก็บเป็นนะคะ
โอเค
พี่เขาจะเป็นเหมือนคิริวลูกเหมือนอายุเท่าคิริวอะครับ
ยังพูดยังไม่เป็นเลย
ใช่เขายังพูดยังไม่เป็นครับ พี่สิงห์สอนพี่เขาพูดเนาะสอนพี่เขาเล่นโอเคไหมครับไปล่าไปล่าขนมมาแบ่งพี่เขาไปโอ้โห ขนม
ดุกดิก
เอาขนม พี่เฟสพี่ฟาสคะ
ครับ
เอ้ย น้องเอาขนมมาให้ครับ ขอบคุณครับจับมือน้องจับน้องนี้ขอบคุณครับนี่นะ น้องขอบคุณครับ โอเคเอาให้ พี่อะไรนะเฟิร์สคนนี้ชื่ออะไรนะ
ฟาสครับ
ฟ้า
จิ๋ว
ขอบคุณครับน้องหน่อย
หน้าเหมือนกันครับ
ตกลง
หนูมองไม่เห็น
เราเป็นพี่เราต้องจำได้สิว่าน้องเราชื่ออะไรแกพี่เฟิร์สกินนี่อ่ะ
หนูไม่กินครับ
อร่อยนะอร่อยมากเฟิร์สขนมจากญี่ปุ่น
ไปเร็ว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 
เนี่ยพี่เฟิร์สอันนี้เป็นน้องจับมือนี้เลยขอบคุณนะโอเปร่า
โอเปร่า
อร่อย โอ้โหบอกไม่กินแต่กินทีเดียวชิ้นนึงเลยเหรอของเล่นเต็มบ้านนะไม่เล่นเล่นจิ้งจกปลอมอ่ะ น้องไม่ได้ตั้งใจโยนนะแต่ที่โยนคือจะโยนให้เฟิร์สตกใจนี่แหละคือวิธีการเล่นของน้อง เอาไปอาบน้ำด้วยเอาไปกินข้าวด้วยเอาไปนอนด้วย มองหน้าพี่จ๋าก่อนหยุดไหลลองหยุดแล้วลองโฟกัสนี่บ้านพี่จ๋ามาเราต้องเคารพกฎรู้จักรอลูก เล่นได้แต่ต้องรู้จักเก็บให้น้องด้วยโอเคไหมเดี๋ยวเจซื้อไว้ให้เฟซฟ้าเล่นที่บ้านเอาไหม
อะไรมันไม่ยาก
นี่อันนี้อันไหนมันง่ายๆเฟิร์นแต่อันนี้คือแฝดอะไม่ได้เป็นแค่ออทิสติกเทียมใช่ป่ะเป็นสมาธิสั้นด้วยใช่ป่ะ
ก็สี่เหลี่ยมก็ได้นะ
ถ้าฝึกก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าเป็นสมาธิให้เขาจดจ่อได้นานๆ
ถ้าจะให้เขาโฟกัสอยู่กับอะไรนานๆต้องให้เขาอยู่ในสิ่งที่เขาชอบอย่างเช่นรถอย่างเงี้ยเห็นปะมันคือสิ่งที่เขาอยู่นานที่สุดแล้วอะ งั้นต้องเริ่มจากการที่ให้เขาได้อยู่กับสิ่งที่เขาชอบฝึกอย่างนี้ก่อน
น้องชอบรถกระบะ
แล้วฝึกให้เขารู้จักเก็บของอะเฟิร์นถ้าไม่เก็บไม่ให้เล่นอีกแต่เฟิร์นต้องช่วยต้องบอกน้องว่าให้น้องเก็บอย่าช่วยน้องนะครับช่วยได้แค่บอกให้เก็บถ้าน้องเล่นต้องบอกให้เก็บเป็นที่เป็นทางนะครับโอเคไหมถามป้าเอครับ
อะไรครับ
เห็นเลโก้ไหมครับ
เลโก้
ใช่ไหมเอามา เอาขอบคุณครับป้าเอค่ะเอายืนขอบคุณครับป้าเอทางนู้นหันป้าเอ
พี่หมา น้องพี่ให้บ้าง
หันไปขอบคุณป้าเอทางนู้น
เอาป่ะ
โอเคเอานี่ออกไปก่อนเอาอันนี้ออกไปก่อนอ่ะอันนี้รักแร้อีฟ
อ้าวไม่
ไม่ อันนี้ให้แม่ทารักแร้รักแร้แม่จะได้หอมๆนะ
เอาไปให้แม่เหรอ
เอาอยู่ๆคนนี้บอกจะเอาให้แม่ ลูกบังเกิดเกล้าพี่สิงห์โอเปร่าแม่ฝากดูพี่ๆเขานะโอเคไหม
เดี๋ยว
ดูยังไงมั่ง
บอกว่าอย่าแย่งของ
ตอนนี้สอนเหมือนสอนคีริวเลยเนาะไม่ฝากลูกดูพี่ๆเขาด้วยนะ แม่พี่เฟิร์สไปกินข้าว
ให้พี่หยุนดูด้วย ให้พี่หยุนดูด้วย